บัดนี้ ฉันจะนำเอาเรื่องนิทานธรรมมากล่าวเด้อโยมเอ๋ย เรื่องของนกกระยางขาว ธรรมบทเพิ่นกล่าวไว้ ไขแก้งแก่ผู้ฟัง อดีตกาลที่ล่วงพ้น ลำล่วงกายมานาน มีมาคามานพกันกล่าวในนิทานเรื่อง เป็นผู้มีศรัทธากากันทำบุญบ่ได้ขาด ปรารถนาอยู่สุขเมืองและประชาเชื่ออยู่สบาย ผลของทานที่ได้สะสมไว้ โอ้ย ในใจกะมันอยู่ในศีล ใจกะมันอยู่ในศีล กิจการกันทุนข้ามเป็นสาธารณะ ก็เลี้ยงทำบ่มีขาดนะ โอ้ยเนาะ ตอนนี้คิดว่าทำสะพานข้ามบึงหนองบ่อย บึงหนองให้คนไต่ ทำถนนกวาดใบไม้ ปลูกศาลา ปลูกต้นไม้ให้คนได้ดอกผักโส ในตอนนี้ทำทางเดินด้วยเท้านะ โอ้ย ทำทางเดินด้วยเท้า บ้านที่ข้างกันใกล้กัน เพื่อคนเดินไปห้างสะดวกหลายด้าน เมื่อคนเดินกันไปมาสะดวกดีหลายด้าน บ่อนในกันดารด้วยเบื้องหนองพากันก้นขุดบ่อน้ำ ให้คนได้กะนาบกิน ผู้ตีนได้สร้างมีอยู่33สมัครเป็นบริวารกันรวมงานนอกเข้านั้น ด้วยจิตใจที่ตรงกันเพื่อประสงค์ให้คนได้ ไปมาสะดวกยิ่งทำด้วยใจจริงๆบ่ได้หวัง ค่าจ้าง ล้างวันใด แต่อย่างใด อยู่ต่อมา มือหนึ่งได้ ถึงที่บนกันดาน นาวาไก่กันสมควรถิ่นคน บ่มีไก่ มาขามานบกะจึงได้ปลูกศาลาไว้ คนใด นอนกันเศร้าจอด น้ำของกินเรือเครื่องใส่ ไปไว้ ดอกขอทาน ส่วนมคามานพ มีภรรยา อยู่สี่ภรรยา คือนาง สุจาราสุธรรมาสุนันทาสุจิตตาสีปนางนักเมียสอน ฝ่ายว่าสุชารานั้นบ่ทำงานกันนำหมู่อยู่แต่เฮือนเฝ้าแต่บ้านทาเปียงเตียงแต่ตัว นะ นั่งคิดว่าโอ้ยไผทำเลวกะเลว ไผ ทำเลวกะเลวสิไปยากกันแนวใดดอกแม่เอ้ย สิไปยากกันแนวใดไปบ่ไปกะคงก็หากมีส่วนบุญกะเสมอด้านนี้เมียทั้งสามว่านั้น ไปน้ำผัวบ่ได้ขาดหาป้องเขาเลยหาบน้ำไปใส่ดอกไปไว้ดอกแดงพวง หาวเมื่อผัวก่อสร้างจัดปลูกศาลา เห็นว่าเป็นงานหนักบ่ให้ยิง เขาทำรวม เนื้อความใน ตอนนี้ยาวเกินกันโสที่ก้าวแต่ความย่อย่อขอให้หัว เตะบอลดีผู้ฟังเอ้ เมียทั้งสาม กันผู้ดีที่หาเรื่องเขาทำบุญ พ่อได้เป็นหนทางร่วมกันในภายน้ำ ส่วนสุดนั้นทานั้น ส่วนสุดธรรมนั้นสมองดีสมองใส คิดได้ง่ายไปจางสางไม่ ทำยอดซอฟามเตรียมเขาใส่สาลังเสื้อว่ายอดซอฟ้าสาลาใหญ่สุดธรรมะ สุกิตตาก็สุกิตตานางเห็นก็คิดหากันแนวรวม จางคนขุดสานามเข้มสาลา เข้มสาลาใหญ่หาดอกบัว หาดอกบัวมาปลูกไว้ ทางข้างข้าวบางกันฟองแดง เขียนบอกไว้ ให้เก่งมาสะใหญ่สุกิตรา คนมาเศร้าสาลังให้เพกให้เวทลงทรงน้ำ คนเข้ามาเศร้าสาลาให้แม่ลงนกสงน้ำส่วนว่าสุนันทาใด คิดหาทางกันแนวไม่จึงได้สร้างสวนดอกไม้เงากองสวดตาผู้ฟังโอ้ย แนวกิ่งหาดอกไม้ มาปลูกเป็นแถวมีหลายแนวหลายพันฟองขาวเหลืองแหลง ไผแลเห็นเหลวกินสะอ่อนใจกระซืนมีความสุขกันลาบลื่นพร้อมกุ้มดอกทรงไกล นะ แล้วจึงใส่ซื้อไว้ว่าส่วนใหญ่สุนันทาม ให้ปลูกมาเสาภาค ให้แวดจมสวนกว้าง ได้เก็บดวงมาลาขึ้นประดับหูกันแซมเกตหรือสีห่อเอาไว้บูชา ไทยเทพนัก ด้วย คนบุญที่นางสาง หลายอย่างที่จาง ยามเมื่อมรณังเกิดยุดดาว วัดดึง ฟ้า มาคามาโนเป็นพระอินทาเทวราชบริวารหมู่นั้น บริวารกันหมู่นั้นก็ไปด้วยกันตั้งกัน ให้สวรรค์ชั้นนั้นเกิดอื่นว่าดาวดึง เปรว33องค์ เทม ปุต ตัวชนโนเป็นเจ้า เทพบุตรเป็นเจ้า มีทั้งเทพธิดาเป่าบริวารกันหลายมือ มีความสุขกันโซเซิน มีดนตรี กันเสพซองดังปอนทั่วสวรรค์ เมียทั้งสาม นั้น เกิดเป็นเทพธิดาเป็นอัครมเหสี ของท้าวอมรินทร์อินทาโยดาวดึงฟาง มีศาลากันเกิดขึ้น มีศาลาเกิดขึ้น สุธรรมสัตว์ลาใหญ่เพื่อให้เทมเพื่อให้ปางเทพไทยไปสมหันอยู่สุวรรณ โอ้ยในตอนนี้ และมีสาหนึ่งนั้นมีนามว่าสุจิตราพันลนาความไก่กันใหญ่ยาวเสมอดำ ตามที่ธรรมะจะไว้ มีประมาณ50 โยชน์ดอกแม่โอ้ย มีสะบัวเกิดขึ้นเต็มน้ำสักอา อีกฝ่ายหนึ่งตรงกันข้าม คนละฟังกันทางเดิน มีส่วนนั้นตะวันสวย ไงเงาเสมอดำเป็นแถว พันตกกัน ไม่สวยงามประดับดอก มีลายสีดอกไม้หอมกุ้มตัวสวรรค์ ด้วยผลทานที่เขาดันนี่สั่งโยเมืองมนุษย์พูดส่วนหลวงอยู่ดาวดึงฟ้ามสุชาดากันนั่งนั้น สุชาดานั้นงานบททำนำมัวอยู่เตนเฝ้าเตบานผ้าเปียงเตียงเตตัว มัวเมาว่าสวยกูยันตัวมองต้องเก็บฝุ่น บุญบ่ทำ บุญ บ่ทำงั้นบ่สร้างคอยจ้องแต่สั่งเขา บ่ว่าแรงกันและเศร้าเฝ้าเตียงเตกายามถ้าแต่คีมน้ำมันผิวบำรุงผิวให้ส่องวาว ขันข้าวเกียง นะ เฮียงเตะข้างเกียงเตะเงา เฝ้าเตเวน ตายแล้ว ติดดินแผ่นขึ้นสวรรค์ กะบ่ได้ คือดามดังหมูเขา สุชาราตายจางพ้นชาติเข้าไปเกิดเป็นนกกระยังขาวเดินซองเก้าอยู่ริมหนองซองเอาอยู่ริม น้ำเยี่ยม นี่แหละน้อพอน้อง เพิ่นว่าเมาแต่ความงามเพิ่นว่าเมาแต่ความโกเลยพาตูตกต่ำ บุญบ่ทำฐานบ่ให้สินบ่ข้างอยู่วางคิง ตาย แล้วไปเกือกิน ข้างอยู่แผ่นดินใด ทั้งที่บรรยายมัง ให้ผู้ฟังน้อยจำไว้ ให้ได้ยินเจ้าหัวหลานจานประจวบนอหน้าบุญ เนี่ย เบาให้จำเอา เป็นตัวอย่างแน่ดวง หันยานเป็นนกกายาง อย่าได้เมาตั้งแต่โกดให้ทำบุญบาง ลาดเนียนดวง ครับ มื้อนี้เอาส่ำนี้ สิไปทำวัตรก่อน วันนี้นิทานเรื่องนกกระยางขาวมาให้ฟังข้าน้อย